พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีผลกระทบในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ 2568 ฉบับที่ 1 ในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีสภาพอากาศแปรปรวน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าลมกระโชก มีลูกเห็บตกบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอุณหภูมิจะลดลง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จากประเทศเมียนมาเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบนในขณะที่ประเทศไทย ตอนบนมีอากาศร้อน ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวน โดยควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรง ให้ไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งระมัดระวังรักษาสุขภาพช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง โดยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน